สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวช้างเผือกใบบัวนะคะ ต้นมัน สภาพไม่ค่อยสวยนิดนึงนะ เพราะว่า เข้าหน้าหนาวเนาะ เหมือนมันเริ่มทิ้งใบอ่ะ ขนาดเราหล่อน้ำไว้ยังไม่รอด ตอนนี้ใบก็เลยไม่สวยนะคะ เลยขายราคาพิเศษกระถางละ50 บาทนะคะ3กระถางนี่ขายกระถางละ50 บาทหมดนะคะ อันนี้ก็50นะ หัวใหญ่ ถึงใบมันจะทิ้งเราก็สามารถเลี้ยงไว้ในฤดูกาลใหม่ได้ ส่วนตัวนี้มันหัวเดียว แต่ว่าเขาแตกขึ้นมาประมาณ3หรือ4ต้นนี่แหละค่ะ เห็นไหม ก็จะมีใบที่เขาทิ้ง เดี๋ยวก็จะเก็บออกนะคะ ใบนี้ ส่วนใบนี้แก่ก็จะตัดทิ้งนะคะ ก็จะเหลือ พวกใบใหม่ที่เป็นเบบีเนี่ย แล้วก็ใบเก่าตัวนี้นะคะกำลังกัดสีดูสิ สีเขาสวยมากเลย กระดูกเส้นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสีตรงกลาง สีชมพูเหมือนกับกระดูกเขาเลย ส่วนตัวนี้เป็นกระถางใหญ่ขึ้นมานะคะ 5.7 นิ้วหรือ 6 นิ้วนี่แหละ ส่วนมากกระถางไซส์นี้พี่บัวจะตีเป็น 6 นิ้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสั่งมาหลายรอบ มันจะมีทั้งรอบที่ได้ 6 นิ้วเป๊ะ แล้วก็รอบที่ได้ 5.7 นิ้วนะคะ แต่เราก็ตีเป็นกระถางไซส์ 6 นิ้วนะคะ ใบนี้มันไม่ค่อยสวย ช่วงหน้าหนาวการจะเลี้ยงใบให้สวยนี่แบบยากมากๆนะคะ ก็ต้องทำใจนิดนึง อันนี้ก็เลยปล่อยราคาพิเศษนะคะ ปกติตัวนี้จะอยู่ที่กระถางละ 90 บาท ส่วนกระถางพวกนี้จะอยู่ที่กระถางละ 70 บาทนะคะ วันนี้ให้พิเศษ กระถางละ 50 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง 70 บาทนะคะ ต่อ 1 กระถางนะคะ 70 บาทต่อ 1 กระถาง กระถางต่อไปบวก 10 บาทนะคะ มี 3 กระถางเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเลยจ้า